บัดนี
อ่ะเดี๋ยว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 
้
เจ้าสิเฮ็ดหยังแม่
ฮะ
เจ้าสิเฮ็ดหยัง
กระเทศเราแต่สิไปเต้าหันบัน
เอา บัดนี้ตี คณะอื่นคณะไก่คือมีอย่างแต่บัดนี้แท้จะคือบ่ว่าเบิดหนีจักเทียแน่
เอา <laughs> สิให้ว่าจังไดกันบ่ว่าบัดนี้
อากะว่าเบิดหนีสันตะเนาะ
เบิดนี้
เออ
เอามันสิคล้องติ
เอาแกก็ลองเบิ่งเสือก่อนตะเนาะ
มันสิบ่ซ้ำเอาลูกมาตากมอกติ
จะก็ลองเบิ่งสะก่อนตะเนาะแม่
เบิดนี้
ข่อยว่าแล้วว่าสิเป็นบ้าน้ำกันเบิดตัว
มันก็บ่คลองเนาะ
นั่นแล้ว
เครียดหลายดี ส่วนหลายเดีย งอยากตัน ยอง คัน แม่นกว่าเจ้าของคือ สิตินยองแล้วดูหน้าแม่ลูกสาว จังแม่นตกฟางเสียวเจียวสับนาพรได้บ้าง ลูกสาวลาของอุ่นซ้ำเอามีดแหกดินแปลปีนดอกเปลี่ยนแปลงหาเรื่องใส่ หาเรื่องแกง แสงแต่แม่ จนเสียงเล่ ที่จริงมันฟังขวาแม่ปากยังบ่มีใด เครียดให้ให้เครียดให้มอมจะหักคอ หอดจองดวง เครียดให้ยังกะเหตุบ่ใดคือค่อยนี้นะสัมมัง เมียใหญ่เอ้ย เมนี่นาเป็นน้ำซึกที่คุ้มสูงลับ ลูกบ่ถือลูกบ่นาบโอ้ยจังแม่ละกรรมของใคร สิพึ่งยังกะคานตี นนิดน้อยมีรอยแผล พินเมข่าวแต่เพียงน้ำส่วนร่างกาย เป็นมาเหียน คันบ่ให้เมอยู่ เมกสิไปท่อนละ เมไปกันเด้อหลา
ไปโลดบ่มีน้ำหูน้ำตาน้ำดอกฟ้าวนี้ลงเฮียนข่อยไปน่ะไป
ที่ลาอย่าเป็นกรรมเด้อเมบ่ใส่กรรมลูกดอก
นี่มากำกำเบเบหยังอยู่นี่
ถือว่าเป็นกรรมเมตะกอนคิดฮอดบักหลามีที่ยาดี
ที่หอเขาก็ไปอยู่น้ำเขาพุ่น
คืออยากอายไปหาเขาเถอะน้อ
บ่ว่าตายก็ตายโลดตายลง
มันสิให้อยู่นำบ่น้อน้อ
เพราะเดี๋ยวเงินประกันชีวิตมาใส่แน่
บ้า อายบ่อายก็ต้องไปล่องเมืองแล้วว่าเขาไล่ก็จังค่อยหนี ย่างลงเงินตาย ดาบนาง อามัวมอ ไปเป็น หมู ลูกบ่เบิ่งลูกบ่ดูลูกบ่เลี้ยงยันเปียงกะดอกตอนป่า ลาลาเด้อ เจ้าผู้ ดอกฟ้า เจ้ากูข้างคนสมเมสิขอเกือกต้มอยู่คือควายบ่ไหวมาให้นางหาย พอเดินท้องคนละเสลดวงตาเป็น คนละหน่วย ตักกินน้ำกูละบวยอีกกินกล้วยกูละ โอ้ยโกแต่ว่าแล้วเท่านั้นก้มหน้าย่างน้ำตาตุกพอท่านกินละ พอไข่หูเกือบบาดพังยังทอง เดินนำทาง ที่ถึงห้อง ผู้ลูกให้หรือไม่นอ ฟังไปเดินยมพกเมียกุดทุกยากหาย ได้เดินดัน เพื่อเสียงตาย เม็นอายได้ เสียงเดิน ลานอยอด โอ้ เดินนอน นับตั้งแต่วันนั้น เมตุลุนีผู้อาภัพถูกลูกสาวขับไล่ออกจากบ้านก็เดินสมสารไปคนเดียวตามยถากรรมเพื่อไปบากหน้าอยู่กับลูกชายถึงเขาจะตีจะด่าอย่างไรเราก็ต้องเสี่ยงตาย เดินหลายวันหลายคืนนานลับไปมาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง แดดร้อนมากจึงนั่งเล่นในที่สมควรก็มีการระฆังนานโอ้ยมาห่อนเท่หือมือนี่แม่เมื่อเช้าบัดหนาวหนาวบัดนี้บัดมาห่อนโพด
อีแม่เอ้ยอดสะแหยนกินขาดต่างคิงอดสะแหยนกินลิงต่างกระต่ายอดสะฟังผู้ขี้ลายซ้ำซาพ่อผู้บนดีเด้ออีเมส่วนเด้อบ้าตั้งแต่เมธิยาหนีจากบ้านจากซองมาบางเทื่อบางที่ก็คิดฮอดอีแม่อยู่ดอกย้ายว่าสิไปเยี่ยมไปยามจากข้าวโยสงกรานต์นี่กันห้าว่างสิพาเมียไปอยู่ดอกห้าคลอดลูกเหล่านี้แม่สิพาไปหลานไปให้เล่าเบิ่งสินี่อีแม่ไงเมื่อคืนฝันบ่ดีปานใดผู้ขาก็ได้ฝันหน้าฝันหลังคือฮอดอีแม่ปะปานกันบ่นี้แต่ว่ามื้อนี้ บ้าไปประชุมลูกบ้านแล้วมานั่งอยู่หน้าบ้านซองไปหน้าบ้านซองไปซองมาอยู่ห่มหมักม่วงนั่นเป็นผู้ใดน้อคือส่งตะคุ่มตะคุ่มสิห้องใส่จักบาทมันก็ได้ให้แม่นโจรมันขโมยที่ค่นมาจังไหนไปจังไหน
มาห่อนเท
อ้าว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 
ต้นไม้ก็หลายหลายหือ
แม่นผู้ใดเนาะนั่นยืนหันหลังจอบซอง
หือ
ศิลาของสันติจึงแล่น่ะซองหลังแท้แม่นผัวอยู่หน้าบ้านนั่นเออผ้าคลุมหัวมุมมวยใหม่คือโจรเถบัดที่เนี่ย เป็นยังค่อยว่าเปิดเผยตนโตจังสั่นแม่นไผ
ว้ายเจ้าของเฮียนเพิ่นเห็นต้นนี้แหม ว้ายมีหอด
แม่นไผนั่นร่องเว้าร่องจามมันคือบ่ปากกันถามนั่นน่ะ ไปจังไหนมาจังไหน
มีหอดกล้องวงจรห้านาบัน พอเราหูจักแล้วมีมีหอดกล้องวงจรเฮียนคนมีต้นนี้ไหม ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านว้ายเฮียนผู้ใหญ่บ้านย่างดีจับกูซะเนาะหันบันโอ้ยอันพ่อผู้ใหญ่เอ้ยอันย้ายมานั่งซะมีแห้งดอกย้ายบ่ได้เป็นขโมยกระโจนอิหยังดอกเจ้าค่ะ
ห่วย ฟังเสียงเนี่ยมันคล้าย
อันย้ายนางเศร้าไม่แห้งเศร้าเมยซื่อๆย้ายเดินทางไกลย้ายเมื่อยบ่ได้บิดบ่ได้บายบ่ได้จับหยังดอกย้ายเป็นคนมีศีลมีธรรมอยู่เจ้าค่ะ
ๆยาย โอ้ฟังเสียงเลยเป็นผู้หญิงตัวเลยแม่ใหญ่บ่เป็นแต่เป็นโจรผู้ใดผู้ขาสิไปใกล้ๆเบิ่งกันน่ะ เอา เลยเบิ่งหุ่นเบิ่งมาดแล้วมันคือคือคืออีเมคักแท้เนาะบัดทีนี้แต่ว่าเอาผ้าปกหน้าไว้ผู้ขาสิลองเอาบอกบอกแล้วเอาผ้าออกก่อนดอกเว้ย อันคุณยาย
จ๋า
เขามากินน้ำกินท่าซะก่อนแดดกำลังห่อนมาเวนี่บ้านพ่อผู้ใหญ่เด้อยินดีต้อนรับบุสุปู่สุคนแต่ว่านาเว้ากันพอสมมาป้าควรแล้วกินน้ำเย็นๆซะ
เจ้าคุณเจ้าค่ะ
บัดนี้ผ้าที่ ผ้าที่คุ้มหัวไว้ก็เอาออกซะยายเอ้ยเบิ่งหน้าเบิ่งตาเนี่ยมันผู้ใดไผผู้นึงสิไปทางไหนมาจังไหนเดี๋ยวเนี้ย
โอ้ยมันแดดฮ้อนผู้ขากะคุ้มไปสันละอันผู้ขามาแต่ไก่อยู่เจ้าค่ะสิไปหาลูกชาย
สิไปหาลูกชาย
จ้า
เอ้าลูกอยู่ไสล่ะยายอยู่ไกลบ่
อ่า
คันหามันเหน็ดเหนื่อยบ่ล่ะก็พักอยู่นี่ก็ได้ตัวมื้ออื่นยังไปก็ได้เด้อล่ะยาย
โอ้ยขอบ ขอบคุณเจ้าค่ะพ่อผู้ใหญ่ลูกชายผู้ขาก็มาอยู่ทั้งบ้านน้องแต่น้อยเวลาแต่ว่าบ้านเกิดผู้ขาอยู่ทั้งอ่าพุ่นละทั้งเสียงเงินพุ่นละเจ้าค่ะบ้านเก่าเมืองหลังผู้ขาเดินทางสิมาหาลูกชายผู้ขาตึกลูกสาวไล่ตัว
หืม ห่วย เอา ถึกลูกสาวอะไร
จ้า
แล้วสิไปหาลูกชาย
จ้า
บัดนี้ลูกสาวไปยังค่อยไล่ล่ะยาย
อัน ลูกสาวผู้ขามัน มันว่าผู้ขานี่ เฮ้ยบ่อยากพาก
ให้ถามซะเถอะบัดนี้ส้มอื้อๆอักละให้เว้ย
มันเป็น
อัน
เรื่องเล่าที่บ่เป็นตะเว้าผู้ข้าบ่อยาก้ปั่นเบงหรือความทุกข์ให้พ่อผู้ใหญ่ฟัง
โอ ก็เลยบ่อยากเว้าอยากจาปานใด
เจ้าค่ะ
ฮะ เมธียะตัวอีพอ บัด โอ้ บัดนี้คุณยายเอ้ย
จ๋า
อันกินน้ำกินท่าอะไรจังสี่บัดนี้ว่าเรื่องลูกสาวไล่หนีจากบ้านแม่นบ่
มันว่าผู้ขาเป็นคนปากดูจมดูได้ให้ได้หน้าแล้ว
เอา
ผัวมันเป็นคนโยไฟมันเป็นคนปล่อยมันว่าผู้ขาเว้าดู มันบ่เล่นบ่เฮ็ดหยังเฮ็ดตั้งแต่เล่นแต่ไฮโลเอานั่นเอานี่ไปขายผู้ขาขยันเนี่ยบ่ย่างผู้ขาก็
เอา เอา เล่นไฮโลว่าติ
จ้ามันเอาที่เอาทานไปจำเบิดผู้ขาเว้านี่
มันคือคือแต่บัดที่เนี่ย ให้ถามในถอให้ถามในถอ
พาจังใดเจ้าค่ะ
อันลูกสาวซื้อจังไหนเดี๋ยวเนี่ย
ลูกสาวซื้ออีบอดี
เอาพูดได้
ลูกชายซื้อเมธิยะเจ้าค่ะ
หืม มันคือแปะคักแต่บัดที่เนี่ยลองเอาผ้าออกบังกันนะแค่ผ้าออกมันก็กันว่าจังสันเอาผ้าออกจัง โอ้ยก็สงสัยอีเมียใหญ่เอ้ยบ่ได้ค่อยว่าแล้วค่อยว่าแล้วมาเสียงมันคือขับไข่ขับข้าเท
นี่ยังล่ะล่ะ
แต่กี้เอาผ้าคลุมหัวไว้กระบุจักแต่ว่าเปิดออกมาแล้วหัวล้านหมอกขอกอยู่บัดนี้แม่นอีหลีบัดนี้แม่ตูรู้นี่อีแม่ข่อยแม่
ฮะ เกิดผู้ใดล่ะแม่
เอาก็ยายนั่นล่ะสิแม่นั่นน่ะ
ฮะ
ก็อีแม่นั่นล่ะแม่นั่นน่ะ
เอาสิมาเอิ้นแม่แม่ยายแม่จังได้
เบิ่ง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 ดีๆเบิ่งดีๆบัดที่เนี่ย นี่ล่ะอีแม่เอ้ยสิเว้าสู่เจ้าฟังเด้อบัดนี้เด้อ นี่แม่เจ้าซื้อตุเป็นบ่
เอาคือหูจักซื้อ
ว้ายเป็นคักปานหยังเพราะแต่ว่าลูกสาวซื้อพระบดีคิดเห็นปั๊บโลดบัดทีเนี่ย
มันซื้อผ้าวดีแหละแต่พวกขาเอิ้นอีบอดีมันบอดีเลยให้
เป็นหยังจังบ่ดี
บอดีตัวตั้งแต่อ้าย ตั้งแต่มันไล่อ้ายมันก็หาเรื่องใส่ เมมันก็ขับไล่หนีมันเอาไทยเอาหน้าไปขายจำเมิดตีขาคือหมูคือหมามันก็สิดียังจังสั่นก็เอิ้นอีบอดีเปลี่ยนซื้อมันได้แล้ว
บัดนี่ล่ะอีแม่เอ้ยนี่ล่ะลูกเจ้าละเว้ากับเจ้าอยู่ในหูจักบ่เนี่ยเบิ่งคักๆดูเบิ่งหน้าผมคักๆเบิ่งก็ดู
เมธิยะวัด
ลูกชายของเจ้าที่เจ้าไล่หนีจากบ้านจากซองนั่นล่ะอีแม่นี่เบิ่งคักๆดูมันแม่นบ่
เมธิยะวัดติ
นี่ล่ะเมธียะเต็มตนเต็มโตล่ะอีแม่
เอา
เจ้าเบิ่งดูนี่เบิ่งคักๆดู
กะกะคล้ายๆครับคล้ายครับค่าอยู่เด้
บ่ว่าแต่ค่ายล่ะเมธีลูกชายเจ้าล่ะอีแม่
โอ้ยไม่ไงบ่บ่เสือปานใดเด้ล่ะ
อุ้ยจังได๋สิบ่เสียเบิ่งคักๆเบิ่งกันน่ะนี่นี่เห็นบ่นี่เห็น
อันมันก็คือกันอยู่หั่นล่ะแต่ว่ามันจังซี่แม่ก็สิบ่เสียแม่
มันมองใดมองบ่เสียน
คันว่าลูกแม่อีหลีคันว่าเมธิยะอีหลี อันเมธิยะมาตั้งแต่บ้านมาแตะโตโคโล บัดนี้ สิได้หยังมามาสร้างมาเปลี่ยนฐานะมันคือเอาจนห่างจนมีจนในปิ่นพ่อผู้ใหญ่บ้านมันต่างกันเอาคันมาลูกแม่อีหลีคันว่าลูกแม่ใหญ่ตุลุนี่อีหลี อัน แม่ใหญ่สิถามแม่สิถามปัญหาอันหนึ่ง เมธิยะสิตอบได้เพราะว่าเมธิยะเป็นผู้เดียวที่ ที่เว้าคำนี้ประจำ
สิถามอย่างก็ลองถามเบิ่งโลด
ถ้าเจ้าบ่แม่นเมธิยะเจ้าสิตอบบ่ได้ แม่ก็บ่อยากไม่แอมแปะแต่ดอกเพราะว่าแม่เนี่ยเป็นคนทุกข์อาศัยว่าสิไปตายน้ำหลงน้ำเต้าอยู่น้ำหลงเต้าสินี่คือจังซี่ ตอนมือเมไลเมทิยะหนีเมทิยาวาเอาผมกับลูกกู้ไส้คือกันบ่ให้ผมกับบ่เอาเมให้สิ่งที่มีค่าสำหรับผมสิ่งนั้นล่ะแม่นอีหยังที่เมให้ไว้
ฟังเด้ออีแม่เด้อ นี่แหละบ่เจ้าที่เสือคักสิในว่าลูกชายของเจ้า ผมบ่ได้ให้ได้หน้าจากเจ้ากระสร้างแต่ว่าผมเกิดมาย่อมมีชีวิตย้อนเจ้าอวัยวะทุกส่วนสัตว์ร่างกายร่างผมนี่สติปัญญานี่เป็นของเจ้าปันแบ่งให้อีแม่นี่แหละสมบัติที่เจ้าให้เลิศประเสริฐก็ให้ก็น่าผมตัวอีแม่
โอ้ ยยายเอ้ยลูกข่อยอีหลีลูกข่อยอีหลี
บ่แม่นจังได๋ก็ยังว่าแล้วว่าแล้วมาว่าจังได๋มันก็ยังสิสงสัยอยู่
เมธิยา
เอาจะเฮ็ดหยังล่ะอีแม่ เจ้าเป็นหยังจังห้องจังไห้บัดที่นี่
เมธิยาเอ้ย ไปพ่อลูกข่อยแล้วเยอะ
เจ้าดีอกดีใจที่ไม่เจ้าเสียใจเลยอีแม่คือสิห้องสิไห้จังสั้น
ล่ะเอ้ยแม่ก็ดีใจหลายบ่ฮู้จักว่าสิเป็นเจ้า เอาเจ้าเฮ็ดจังได๋จังมาห่างมามีแท้หล่ะเจ้าเฮ็ดจังได๋เว้าสู่แม่ฟังในเป็นหยัง
แม่เอ้ยเจ้ามากกะหักดีล่ะผมก็แฮงคิดฮอดเจ้าอยู่สงกรานต์นี่ผมว่าสิพาลูกพาเมียไปยามเจ้าอยู่ดีอีแม่เจ้ามากกะดีมาอยู่น้ำผมนี่แหละแม่ฟังผมสิเว้าสู่ฟังความเป็นไปเป็นมาเป็นหยังมันก็เป็นจังซี่ บัดนี้ ในตอนนั้น มีที่ยานได้สามเรื่องหัวสาเหตุอีกทั้งปวนสารวนในสวงกับพวงใจ ดอกขี้ชาม พอปันดวนสอนจำ โอ้ยพ่อปันดนสอนจามตำหัวใจมาแทงทาง ยินแม่ว่าให้ฟังว่าน้องสาวทำบัวเบียมปาทัวนี้ก็สร้างเปลี่ยน เห็นหรือยังละที่นี่ ผู้เขาดี คือเจ้าว่าแอมเป็นหมูเขาเป็นหมาบัดเอาจริงแท้ แท้เป็นหมูเยี่ยม หรือว่ามา ทุกเปิ้นให้เลี้ยงมาเจ้าผัดเราเพียนงู อยู่ต่อมาเป็นจังไดเขาหักหอมตนเจ้า เมียเอ้ยเมียหูกำเขาอันใดนั้นอุบาทมาเกิดก่อนเห็นแต่ว่าเป็นบ่อนจอกะแกงสุดน้ำบัดกินแล้วพันว่าคัน เมียเอ้ยเมียอย่าสว่าลูกน้ำมาซ้ำเติมคนเสียหวานเสน่ห์กับยาพิษมันห่างกันตั้งแสนเตือม ซ้ำหน้ามือกำลังเท่าเสื้อคำเขาเจ้าหูบอมเดี๋ยวนี้เจ้าหูแล้วบ่จำต้องได้บอกสอน เมียเอ้ยเมียข้าวนี้เจ้าเดือดร้อนลูกสิพ้นให้เป็นเย็นขอบำเพ็ญกตัญญู กันต่อไปภายซอย เป็นหรือตาย โอ้ยเป็นหรือตายอยู่กับคอยขันอาสาสิเลี้ยงมามูนบ่ได้กะบ่ทำสิแกงป่าให้เปื่อยกลางเมื่อวิญญาณออกจากกลางสิเก็บเมียน ดอกกี้เผา อดีตหลังสิบ่ เรื่องเก่าเก่ามันผิดกันขันอาสายังเต็มมาคักกะใจ ยังเต็มที่ อยู่เสียที โอ้ยหยุดเสียทีความมองเศร้า ลูกผู้เดียยังมีอยู่ ขันเลี้ยงหมูกินขี้หมูขันเลี้ยงสร้างกินเกียสร้างบ่หวังนางตั้งแต่มูลนั้นละนาม อีเมีย จังสันละอีแม่เอ้ยเข้านี่เจ้าเดือดร้อนลูกสีพรให้เป็นเย็นขอบำเพ็ญกตัญญูต่อไปภายซอยเป็นหรือตายอยู่กับข่อยขันอาสาสิเลี้ยงมามดอกแม่มุ่นบ่ได้กะบ่ถามขันอาสาเลี้ยงเจ้าโจนหอดมือสุดท้ายบุละแม่บ่ต้องโศกเศร้าเสียแก่ดอกภาวดีบ่ให้อยู่กับมาอยู่น้ำผมนี่ละแม่
ล่ะเอ้ย คันหัวจักว่าเจ้าดีปานนี้ เจ้าซื่อสัตย์ปานนี้จะแม่นแม่บ่สมซื่อตุลุนี้บ่เที่ยงบ่ตรงแม่เป็นคนหูเบาแม่อ้วนมุ่นอ้วนมั่งให้เจ้าจักเล็กจักน้อยกะสิไข่เนาะล่ะเนาะ
อีแม่เอ้ยจะบ่ต้องโศกเศร้าเสียใจดอกอีแม่เลี้ยงผมมาน่ะก็เบิดแสนขาตูป่าแม่เลี้ยงลูกมานั่นเบิดแสนขาไก่บัดนี้เมเทียไงแล้วสิแท่นหนีคาน้ำนมดอกแม่ลูกสิเฮ็ดให้มันสมต้มตอนให้มันสุกบ่ให้มันดาดถูกสิคอยเพี้ยนถนอมเลี้ยงเศร้าห้องเศร้าให้ใส่อีแม่อยู่น้ำลูกน้ำเต้านี่ล่ะ
บัดนี้ ผู้เป็นแม่ฟังลูกใจว่าจังสอนดีใจลายเอ้ยที่ลูก เมียนี่เขียดบ่ถึงว่าสิดี เลิศฟ้าดีให้กว่าอีหยัง คอยกินบ่เรียกพี่น้องโลกพ้นถือตื้อสัตว์จักว่าแม่รักมี คนเดียวแต่โลกชอย คน นี้ ดี บ่มียำรวย หากแมวสุยยากสิเพียงเงไรดีกับบ่เทียงมีมา เกืองกับบ่หาย และดีลำซ้ำสวรรค์ คัน ไฟ อยู่พูน บอกมามุนดอกทางย้อยพออยากตายให้ไฟเผา หากลูกช้อยมา อีกเม็น มีที่อยากเอ้ยเจ้า ดีอีหลีบ่ดีเล่นละดีเหลือเกิน ดีบ่โกรธบ่กิ่วดีเคบ่เป็นลาน เยี่ยม ดี เอาอย่างยอดเยี่ยมดีจนเกินมนุษย์คนหนไต เมียตัวลนนี้ มีเตหา ดีใจหลายที่ลูกเบื่อ
เศร้าห้องเศร้าไห้ซะแม่เอ้ยมาฮอดลูกฮอดเต้าแล้วลูกบ่ถิ่มบ่ป๋าดอก
มีนี่คิดบ่ถึงว่าลูกสิได้เลือดฟ้า น้ำตาห้องดอกอ่างนอง จือไว้เด้อพวกพี่น้องพวกว่าเมผู้ฟังเทศบ้านน้องแต่น้อยเฮาก็ได้ ลูกทั้งหลายเขาเลี้ยงพ่อแม่อยากได้มูลดอกเพียงนั้น คิดตาลังเพื่อทั้งนา อย่าสะเบงให้ลูกเบิดลายบัดพาดน้องสิเสียค่า ลูกเขาเลี้ยงกับฟังว่าอยากได้บุญเพราะนั้นจงปันให้อย่างสุเอียง แนวกูเจ้าสั่งโดดโบเตียงบางหอบใส่แต่คนหักถือเขาสั่งจังเม็นคักได้เรียนหนีหลุดบ่มีทางห้อง ฟ้องเอา คืนบ่มีใด ให้เข้าไป แล้วต้อง ปล่อยผู้ ที่หักเลยได้กินหนังโกติสังเลยได้เมียนกระดูกจอยคือ ไฟ บ่อ่านคน หัก ลูกสาวภาวดีกันยิ่งลุน ทุกสิ่งอย่างกะอ่อนหมดอยู่ต่อมาถือกมันโคตรได้เรียนหนีมาเพียง ลูกสาวผู้ดีนั้น กินทั้งขี่บ่เหลือยังหอดขี้เหนียวผู้ไผ่สั่งคือมีที่อยากลดได้เมียนกระดูกเดียวผู้ข้าวเนียงบัดเมื่อตาย ผู้ที่ดีและกี่ลายก็คือลูกทั้งมืดผู้มันดีอาจสิโคตรต่อไปภายหน้า ผู้เจ้าสองคือมา อาจสิกลับตัวได้เป็นคนดี ห้องพ่อแม่อย่าพอกันละแต่ลูกหลานเท่านั้น จงปันให้ทอทอกัน คิดเบื้องเรื่องนี้นั้นเจ้าหมอลานจานประจวง ตัวกระทมตายเมียน
เมธิยาเอ้ย เม เจ้านางอยู่ใสล่ะอย่ามาหาเมจะข้าวเนเมคือเหลียวบ่เห็นเจ้าเท
อีแม่จังไหนจังสีว่าบ่เห็นผมก็นั่งอยู่ข้างๆเจ้านี่ตัวละแม่เจ้าเป็นหยังก็สิเหลียวบ่เห็นล่ะแม่
เป็นตาฟางบ่เห็นยังเห็นหง
บ่บ่ได้กินข้าวจักเทื่อบ่ปานนี้คือสิเมื่อยสิลากคักแท้ๆแม่เอ้ยใจเย็นก็ได้กินน้ำก่อนก็ได้ตัวละแม่
ล่ะเอ้ย กินข้าวจากลูกเต้าก็อิ่มสมควรหวังแล้วล่ะแต่มันเมื่อยในใจ
เจ้าสีเว้าสีว่าหยังคือเถินหาผมบัดที่เนี่ย
หามือข้างหน้าเมบ่ใหญ่บ่ยืนบ่สูงนำล่ะเอ้ยเอาดูกเมไว้กับโดกพอยุทธาดหมองเก่าขึ้นนั่นหล่ะ
อุ้ย
อย่าออกจากกันได้ลูก
อย่าเว้าไปทั่วทีบทั่วแดนแล้วตัวแม่เอ้ยคนเฮามันสิตายง่ายปานนั้นมาพ่อลูกพ่อเต้าเจ้าจะเว้าจังสั่นตัวอีแม่
ต่อเป็นหยังดอกหลาธรรมดาผู้ดีตายนาไล่ยั่งกับบ่อึดดอก บัดนี้เมคิดห่วงหลายหลาย อีภาวดีนั่นถึงมันขี้ลายถึงมันสิบดีถึงมันสิซัว มันก็คือน้องของเจ้าก็คือลูกของเม กันหามันส้มซ่านมาบ่มีหม่องอยู่หม่องเศร้ากะเบิงกะเล่มันเนเป็นบ้าเป็นบ่มากะปั่นเขาใส่มือมันเนเมฝากซ้ำนี่ล่ะอย่าทิมน้องเด้อล่ะ
มันเป็นไห้ปานนั้นติแม่บ่เป็นแต่ทุกข์แต่รอดบ่เป็นแต่รอดปานนั้นติภาวดีก็ได้
โอ้ โอ้ ยล
โอ้จะเป็นเราห่วูงคักห่วงแน่
กเมีย
เขาว่าเขาด่าให้ปานใดก็ยังคิดห่วงเขาคือเก่า
เมียสักเจ้า สำนี บ่มีทองที่เบา ตอง ให้เขตบุญแน่เด้อ เอาลูกเมียไว้ตรง อกเบื้องดอก นี่เด้อมักลา บัดมันดาคงดอกเท้าตาย พอแต่ว่าเลี้ยวสำนั้น เอินสั่งลูกชายขวัญ เมขอลาแดกคำเดิม เมสั่งลาบัดสุดท้าย เมสิไปเด้อลางจงอยู่ดีเด้อลูกเมียเมียขอ ลอ เด้อลูกน้อยเมลาเล ลูกเมีย
เอาคุณโยม